ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหล่มจัง กราบสวัสดีครับมิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับกลับมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าวกับกระผมศาสตราจารย์ดอกเตอรนายแพทย์พลเอกเฮรัญยิกจิกจิกมหาแจ่มแหลมจังมาสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้สำหรับคอนิทานทั่วฟ้าเมืองไทย มาแล้วก็ไม่พูดพร่ำ ทำนิทานเลยดีกว่าเรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่า ฝันร้าย ไอ้คำว่าฝันร้ายท่านผู้ฟังหรือว่าท่านผู้ชมก็คงจะ รู้จักฝันว่าอย่างนั้น แต่ฝันอันนี้ น่าจะเป็นที่ถูกใจของบรรดาคุณช้างคุณแผนทั้งหลาย ถ้าบอกว่าการละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสักสองสามพันปีเห็นจะได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โต๊ะ รับประทานอาหารบ้านหนึ่งว่าอย่างนั้น ก็มีสองผัวเมียสองผัวเมียภรรยาอันนะหลายหลายคนเหลือเกิน สองผัวเมียว่าอย่างนั้น ซึ่งนั่งรับประทานอาหารเช้า ฝ่ายสามีอสมมติว่าชื่อตัดโต้งแล้วเมียก็ชื่อว่ายายปุกกี้กันแล้วกัน กำลังนั่งรับประทานอาหารเช้าฝ่ายสามี ก็เอ่ย กับภรรยาบอกว่า ปุกกี้เอ้ยเมื่อคืนเนี่ยข้าไม่รู้เป็นอะไรหลับตาทีไรฝันร้ายทุกทีอ่ะ ฝ่ายปุกกี้ภรรยาสาวสวย แล้ว ตาโต้งฝันว่าอะไรล่ะคะ ฝ่ายตาโต้ง ก็กล่าวบอกก็ก็ฝันว่ามีคน มาจับ ตัวแกไปนะสิฉันพยายามเอาปืนไล่มันไปไกลๆและบอกมันว่าอย่ากลับมาที่นี่อีก แต่มันก็น่าเจ็บใจมันกลับมาอีกจนได้เอาแล้วเจ้ากวก เจ้ากวกออกมาก่อนลูกโอ้ยโอ้ย ยุ่งจริงๆแมวตัวนี้ ฝ่ายภรรยาที่ชื่อว่าปุกกี้ แล้วทีนี้มันมาเอาอะไรอีกล่ะบอกมันไปแล้วนี่ว่าอย่ากลับมาอีก ฝ่ายสามีสั่นหัวแบบเซ็งๆอืม เปล่ามันไม่ได้เอาอะไรหรอกมันบอกข้าว่าข้าเอาเมียเองมาคืนโอ้ยพอที่สุดก็รู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไร ว่ากันไปเดี๋ยวผมเมียก็ทะเลาะกันโอ้ยอ่ะหมดเวลาเวลาหมดกับผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเขลาจิกมาใจมันงามละรักทุกคนสวัสดี